ฮัลโหลสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทีมเชฟชิดาเชอร์ลชนเดอร์น,น,อน่าวันนี้ก็อยู่ในเกมอาอโอ้ยว นี่จ้านะสกินจากกิจกรรมเวลล์แพร์ซีซั่นสี่นั้นจ้าเอเมลี่ในสกินพ n a l นาอินสต n นหรือเลข,ขานุการนั่นเองจ้ามาเลข,ขานุการแสนสวยดูสิเธอดูสกินดังเดิมน่ะเป็ผีตาไฟนะส่วนสกินที่สองก็เป็นตำรวจกกไข,ข่สกินนี้ชีสวยมากเป็นสาวผมบรอนนะเหมือนชลีนะเห็นไหม ขาเรียวใส่ถุงออ <Wow. S 1> น,น้องดำเซ็กซี่เวอร์เพชวรเลยสกินนี้มีความเพชวรนะนะนางอัพมาเนาะถ้าอัพเวลเปสเนี่ยก็จะได้เลเวลหนึ่งแล้วอัพเป็นแบบเสียเงินนะเธอแบบเสียเงินก็จะได้แบบ สกินชีมานะก็จะมาหัดเล่นชีกันค่นะเนอะก็เล่นไม่ค่อยตเต็มเท่าไหร่ก็จะเล่นไฟเจอและเชียดสไปเดอร์นะคะดูเตะที่โอ้โหยกขาสูงมากเลยโอ้โหเจ้ายกขาสูงมากเลยเตะโอ้เตะก้านคอนะสกิลหนึ่งชีก็แบบเปชูโอ้โหฟิวฟิวฟิววชีมาเตะก้านคอผู้ชายคะ่ะมามาออฟเลยนะเตะมีเห็นมีไหมคะไอ้เล่นไปอโอ้โห ไต้มีฮ่ะเตะการคอมีเลยนะนะม่แเตะการคอมีนะกคก็<อ>สำหรับใครที่โดนเนทมาเราก็จะขึ้นให้ที่หน้าจอคลิปแบบนี้นะจ๊ะ <Wow. S 1> โดเนเ่าน to wallet ได้ที่ใต้คลิปหรือที่ขึ้นอยู่ข้างๆที่มุมขวาของคลิปนะจ๊ะสามารถโดนเนไปได้ค่ะชื่อของท่านก็จะมีติดเหมือนอยู่ติดอยู่ในโบด์เลยค่ะแม่ค่ะว้าต้มีชอบมั้ย เตะกานคอหลุดสาวห้าวมันอนาะโอ้ฮะ it's not even breaking a sweat มาค่ะเตะกานคอห้าวอะไรมีห่าวมหมวันนี้มีห้าวเน้นจ้ะโดนตี oh. Her, ิ่มปิงก็โดนเตะกานคอไปค่ะตายห่าไปแล้วหนึ่งตัวมา ชีก็เวลาชีไม่ต่อสู้ใช่ไหมสกิลติดตัวชีชีก็จะฮิวตัวเองค่ะชีก็จะออกแสงเห็นไหมเปิดรัศมีอมหินออกมาจากอันนี้เป็นเกาะร้านนี่ไงชีเรืองแสงแล้วกำลังถอดหัวค่ะเป็นกระสือเป็นทายาทของายสตายจริงๆนะไม่ใช่อะไรขันุการปลอมแต่เหมือนแบบเป็นทายาทกระสือดูสีเลืองแสงนี้ด้วยอะวีแบบวีแบบอวีแบบแบบเป็นไหมเธอออกแสงสีเขียวมา แม่นะคะเดี๋ยวอีกสองนาทีต่อจากนี้จะนำท่านเข้าสู่โหมดภาษาอีสานนะจ๊ะมาอ่าอีหมีหนีมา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 ะาวันนี้เอาเนี่ยน้องเอมิลี่มีเอมิลี่ก็มาอยู่ที่ข้างเลนล่างเด้อเอมิลี่นี่นะคะอันสกิลซีข้องนังกับอีพ้มซีทองเนาะมานี่เนี่ยเขาแปะเตี่ยวให้ไปแหละเนาะ สิแปลงลางเป็นพี่กระซื้อห็นนะกำลังสะทอดหัวแล้วแบบหัวก็ออกเป็นสีแดงๆจึงคืนนี่บังืาอทีนะเป็นเอเมลีตาไฟแล้วก็ออกมาก็กลายเป็นเอเมลีพุ่มทองหรือเกาโอ้ยนางนางพวดเดียวแน่เลยดูสิล่างเป็นอันเป็นออกเป็นสีเขียวๆคือพี่กระซือเนี่ยบึงไหมเนาะมานี่ค่ะสีแลกก็หกสีอออเกาะล่าเนาะ กาะละสิเด็กอ๋อหรือว่าคุณมีโอกแม่เตะการขออี์ี่มาแม่มาแม่เอามามามาลิงปิงมานะเข้าแต่แม่เตะเข้าเลยที่คุณมีโอกาสแม่ตอนนี้เอมิลี่ก็มามาลักคีฟเข้าก่อนค้ามาเอาสกิลสกิลชาเลนเจอร์ที่เอามาวันนี้ก็เป็นเอาอีเอ็กซ์คิวมาเด้อ ศัตรูให้ไปแล้วเด้อไอ้ปลามีให้ไปแล้วเด้ดดอ Love in the sun or die in the shadows มาค่ะน้องเอมิลี่ก็แลนด์มาแลนด์เล่นอยู่ริมเล่น,น,น,นล่างค่ะแลนด์เข้าปลาเข้าดงโอ้เวเป็นตะข่ายเลยเนาะยาขากระไล่ท่านี้นะเนอะมแม่แมา เมื่อไปโยกเหมือน,ะะนกัคุค้นๆกับหนังบัตเออหนังเป็นนะักฆ่าคือกันกับหนังบัตหนังบัตเตอร์ไฟเออคือกันนะนะไหนมาตีเนี่ยอ,อ๋อฮาวมามามา,มาลิ้นปิงมาออว้าออล่วมเจ้มาอ,อ๋อตายฮาเซตประกองดองเอาดีกระต่ายลางแขนให้ละฮามเนี่ยมีสวัวตีทึกมีสัวตีตายซ้ำ แลนมาข้างเลนลางกันกระโดดกระเดือกะล้วฮั้งนะนะนะโอ้เลนกลางก็มีสู้โอ้ฉันเป็นแกศคนสวยไม่ค่อยฉันทำไมเนี่ยนะนะฮนะนะัก็สีเดินไปเลนกลางนะซอยมูมูก็ไปเลนกลางฮา,ออกกา,านะ่สิไปล่อยข่อยลอยเตะการคอมันสุมฮานี่ไมะหมสุมฮายนี่อีกแกอ้วอยู่ตรงนี้เตะก,กันคออีกแก๊้กานคอ ถ้าส่วงไอีย่าล่าเตะได้ตัวหนึ่งละอ่ะอีกตัวหนึ่งเตะมีเตะมีเอาชับชัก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 มอีกต้นเตะนีเตะการขอล่วงเจตใต้ห่าเซตมากองรองซ่องคนละไอมี่มือนแลนเหลียวเหมือนแลนนี่ไปเดินเจอเธอไอมี่ทึกตีนโซนน้ำหน้าตายซะก็อย่าลืมเลยจ้าสำหรับใครซิโดเนทก็โดเนทผ่านอ่าทูวอลเล็ตได้หนึ่งตาละ แล้วก็จะมีชื่อขึ้นที่คลิปนะจ๊ะที่ปุ่มสายแบบนี้เดอ้อขอบคุณสำหรับคนที่โดนเนทมาดอร์น f ว c e t สเฟสเวิร์โดดิส16บาทแต่ลักเอาบางก่อนเขาก็เดอ้อแมงเบิงเบิงบ่งเบิ่ง เหมือนกาลังรับฟังกันละสองภาษาเลยเนาะเธอไหมจะกลับเป็นภาษาไทยค่ะพูดภาษาไทยตอนนี้นะคะอเอมิลี่ก็อยู่ที่ไหล,ล่ลางค่ะไหพูดไทยก็ไม่ชัดพูดอีสานก็ไม่ชัดพูดภาษาคนก็ยังไม่ชัดเลย oh, <no. S 1> รอดัก่าอีมี่ก่อนอยู่ทางล่างนะเบิรงให้มันมากกันเ้อะ แกเอาขบวมนเพื่อนไปทำอะไรกันเยอะแยะตอนนั้นนะมูไปเห็นยังกันร้ายแเอาตายตาตามาละอีมี่มาละหล่อตีนี่นะดักตีมันเนี้ยมันเว้โนดออกตอนนี้เทปเปิดตีเตะกัน่อนี่เอาเสกตึ่งตุ่ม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 ต้่มตุ่ีตุ่มตุ่มต่มตุ่มตุ่มตุ่มต่ตุ่มตุ่มตุ่มตุอมตุ่มนุ่อต่มตุิมตุ่มต่มตุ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 ไปตุ่มตุ่มตุ

ม,าม,ามาเป็นแอสซิสต์นี่ก็ต้องเป็นโจรน,นี่แอสซิสินก็คือนักฆ่าเนาะนักฆ่าก็ต้องหลอ่ออันซุ่มอยู่ในปา่าก็ต้องใจเย็นนิดนึงเนานะคือพอ้าเล่นเวลาเล่นพลไยพอยายลิกเตอปกติเล่นไม่เป็นหรอกละโม้ไปซะเนาะ มาหมาอีน่าก,กัดมาหมามา,มาตีอ่ะหนึ่งหนึ่งบ้ามาหมาสูา้กันมาหมายานะใต้ห้ามาหมามี่มาหมามาตายแทนไปการเขาเออจังได้ล่ะจังได้ล่ะฮาวล่ะอีซีเคียร์ข้าแบบนี้ง่าย <laughs> ข้าหมูข้าหมาหนังบอกอีซีเคียร์ข้าง,ง่ายจังข้าง่ายง่ายนายนะ มีแต่มูตแต่มาได้แหละเล่เนไปกันใบอยู่นี่น,ะน,นะเตะรถนะหนังโบวินเดี๋ยวไปเตะไปเตะมางเสียแม่แม,ามา่มูดันเลนแล้วเปลาทีนี้เอาก็หล่อลอยอยู่กลางปานี่นะมาแอบซุ่มเธอ,อยืนนะจ๊ะแต่เธอมีรู้บางลายมาอะไรมี่มาอะไรมี่มาละมีมาละมีม่ะหล,ล,ล่อดักตีมีนะม่นะแมาหนาขอดหนาขอด เอ้ามาตีมุงตีนาควดมาเอ้าเหมือนนี่แด้ start right there นะ่านาหนาควัดาานนไปไ,ไ,ไอยตีนะนะถ้าออกคอในซานสินแหละบนต้งยานย่างแลมตะลุดตลุดไปค้าเขาหลดุดมันหน้ามานีา่ ตายว่เจอชัดได้ยา่ยหาห้าวอย่าห้าวอย่าเจอแม่เตะการกอตายฮะาเซ็ตต้องยองไปเลยาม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 าเลเกยงตายแมนดิเอาเออเห็จแนนดีเรเจนดาลีแล้วโอเปอเรช่ะตายฮะให้เบิร์ตดับเบิลคิวพร้อมหรือว่าเรเจนดาลีวะเรเจนดาลีเอา,าแมนเมื่อกี้หอบเลยค่ะซ่องตัวเลยนะมันคือโบกขึ้นหัว มา้าอีมี่เนี่ยมันห้าวไตาม่มาเถอะม้าห้าวดองดองดองห้าวไล่มา้าห้าวดอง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 ห้าวม้าเจออีมี่จะไปดักหน้าตีมี่ค่อยบังเด้อเอเบลี่สิเตะการคอเอเบลี่ฮิตตี้มามาตีเอเบลี่ฮิตตี้เเมาแล้วมาเอเบลี่ฮิตตี้มาแล้วเด้อเตะการคอมี่เอเบลี่ฮิตตี้มาแล้วเตะการคอมี่อ,อีกโตนึงอ่ะว้าสายฮาเบิร์ด อ้ีิวนั่งก็โจนอยู่ที่เเล่นเป็นอันนี้ก็เล่นพอเป็นไงก็เล่นเด้อเด้อก็ย่งโหดอยู่นะเออก็หัดเล่นปกติก็เล่นไฟเตอร์บอคอยเป็นเท่าใดก็เล่นมัวตีมัวนะใครถือเส้นขิวนี้ก็ต้องไปเฮ็ดบุญเจ็ดวันเจ็ดว่าวปนะมั้ยอเลิศถักนาดมูก็ได้ตีมังกรแล้วมั้ย มีแต่พูดเก่งๆโอ,โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนออกเกอเกิร์สสุดสุดท้ายละ,นะเนาะราวะเห่าไกได้ยินแท่งให้มูได้พร้อมเนาะหนังก็เป็นไฟเตอร์ที่เลือดล่าอยู่นะเป็นไฟเตอร์แอดแต่วา่ากะออกอห้องไฟเตอร์ฮะน่ะแต่ก็ต้องยืนให้มูไงก็แกก็ยิ่งันไล่ตัวละก็เป็นตัวดาเมจละกันตอนนี้นะเอาตีแกแก็เอาเอามาแม่เอามาแมมามามาเอามาแม่มามามา หนึ out, ่งมันหมามานะคอดหมาามมันหนึ่งหนึ่งเจอเอมิลี่ฮิตตีตีเตะการคอไปเลยนะเป็นซื่อนางนะเอมิลี่น้ำสกุนฮิตตีนะเป็นแบบเศร้าเม็กซิกันอะไรนี้เนาะีมนอะปะอ่จะอ้าจึงได้ลาเตายเอาอีกเตะการคอตายฮ่าเซมากองดองเอาเอาเอาบริาข้นเลยเอาเอาเอาตะบรนเด้อจากเอมิลี่สั้นมา ติวระธานจ้าคนมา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 เกงมาเจอกับแม่แม่เตะกันคอมาผู้ชายต้องสยบเวลายกค่ะผู้ชายต้องสยบเวลาเอมิลี่ยกขาสูงน OK> well)> ี่นะตีป้อมแหกไปแล้วเนี่ยแม่แม่มันแค่สิมามน่นี่เหมือนกำลังฟังโทรทัศน์สองภาษาอยู่นเนี่ย ว้าว <Wow! S 2> oh! <laughs> แต่งล้าง,งสวยๆแล้วกลับบ้านแต่งล้างกันซูเปอร์สาย,ยาค่ะเอลลี่กลับบ้านแล้วนะคะอาฮ่า uh huh. เป็นสาวสวยอันนี้สาวเซ็กซี่นะ <the> ก่อนที่จะแต่งล้างเป็นกระสือเยสายกระสือเยสายต <need> าแดงนะนะไหม,ม <laughs> ตกลงคลิปนี้ฉันจะพูดไทยหรือสิพากภาซ้าอีสานนะเอา้านะ อีกแกตอ้วนเอ้าเอ้าห้าไต่แม่มาเห็นไหมมาทึกตีเหมือนแบบน,นี้เอ้าตุ้มเอ้าบอดาาี้ค่าจ์จะตายบอดี้ค่าใ์ไ่จากโตเลยเอาย่ากันไปเบิ้อสู้เอ้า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  My burden is my strength มามี่มันหนึง่งกับเตะมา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 ตีเอ้ยมันคือง่ายเธอละสู้ลงแรงคือโบเจอจังสิได้ ลงแรงนี่โอ้ยจะเป็นยังดอกมาตีค่ะตีตีตุ้มเอลซลาเนีนยลิงยังแหลยนะตุ้มมงก็ลงที่ไม่ช่วยกันก็สู่แอมเบรลีเย่เ เองงามขนาดเอมิลี่สั้นเนาะในกิจกรรมเวลเลอร์พาสของเอมิลี่นะจ้าก็จบไปแล้วสำหรับการเลเวลเอมิลี่ในสกินเพอร์ซนนลแอสซิสแตนต์หรือเลขานุการนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปนะสวัสดีหนุ่มกาศคำว่าบายบาย see you again girls ฮ่าฮึ่มก็ซื้อยหญ่เอมิลี่ดึม เตะก้านคอขาด <S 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 ไปแหละ <S 2> <S 2> <S บุย